ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตของเราเองค่ะ พวกเราทุกคนจะร่วมกันสืบสานได้มากน้อยแค่ไหนนะคะในการถ่ายทอดให้กับชาวต่างชาติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตของเราเองค่ะ พวกเราทุกคนจะร่วมกันสืบสานได้มากน้อยแค่ไหนนะคะในการถ่ายทอดให้กับชาวต่างชาติ
เนี่ยเดี๋ยวเก้าอี้กัน ไม่มีเก้าอี้นะ
แล้วก็ได้ร่วมกันส่งน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ This is for that we are listening in about the morning. When you see the Buddha image of the past and show their respect. นะคะเราไม่ได้มีตั้งแต่วันที่ 11 แล้วก็ 12 เท่านั้นนะวัดสุวรรณคีรีวงศ์นะคะเรากราบนะคะเราว่า
ปี 2558 ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติขอเรียนท่านประธานว่าประเพณีงานสงกรานต์ประเพณีของชาติ ทางเทศบาลเมืองป่าตองจึงภูเก็ต ร่วมกับสมาคมโรงแรมหาสถานที่ที่จัดงาน ที่วัดสุวรรณคีรีวงศ์ ในการจัดงานครั้งนี้มีหน่วยงานต่างๆเข้าแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดภูเก็ต สถานีตำรวจภูธรกระทู้ไทยสำนักงานจังหวัดภูเก็ต ผลการจัดงานที่
ยาหารบริบูรณ์ ต้องขอเรียนว่าการเปิดเทศกาลสงกรานต์หรืองานสงกรานต์
หนึ่ง พระพุทธสิหิงค์นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ถือว่าขอพรค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากวันสงกรานต์จะเห็นได้ว่า